พี่ออฟก่อนเลยครับ
ผมพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงครับ
ครับพี่ออฟรับหน้าที่ในการกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้เองเลย
ครับ
นะครับแล้วท่านต่อมาแล้วครับเชิญเลยครับ
จบนะคะ ก็ควบคุมดูแลการผลิตค่ะ
ครับ ท่านต่อไปเลยครับเชิญครับ
คุ้มครองนะคะ รับบทเป็นยายพรค่ะ
ครับยายพรนะฮะในเรื่องชื่อยายพรนะฮะ ครับผมท่านต่อไปเลยครับเชิญเลยครับ
เปิ้ลชไมพร สิทธิวรนันท์ค่ะ รับบทเป็นน้อย
ครับน้อยนะฮะพี่เปิ้ลนั่นเองนะครับท่านต่อไปครับ ม่อนอีกสักทีครับ
ม่อนวรวิทย์ จันทะเสนครับรับบทเป็นแบงค์ครับ
<laughs> ในเรื่องชื่อแบงค์นะโอเคครับอีกหนึ่งคนครับ
ครับผมล็อตโต้
ครับ
ขอแก้ข่าวนิดนึงนะ
ครับพี่อ๊อฟว่าไงครับ
ขอ อนุญาตคุยกับน้องนะ
ครับ
ไอ้ม่อน กูไม่ได้เลือกมึง
<laughs>
คนที่เลือกมึงอะเมียกู
โอ้โห
นั่งอยู่โน่นมึงยกขอบคุณ
จนหนังจะเข้าฉายแล้วพี่ออฟเพิ่งมาเฉลยเหรอฮะเนี่ย
มันไม่รู้จักเมีย หาเรื่อง
จำไว้เลยนะ
ให้กูลำบากแล้ว
พี่แมงกัญญานะครับ
ขอโทษครับ
ครับอ่ะเชิญครับ
ครับผม
ท้ายสุดครับ
ล็อตโต้จิรวัฒน์ครับรับบทเป็นวิเชียรครับ
ครับผมลอตโต้นะครับเอาละฮะ นี่ก็คือทั้งทีมผู้กำกับโปรดิวเซอร์นะฮะรวมไปถึงนักแสดงของเราเดี๋ยวมาพูดคุยกันดีกว่านะครับเริ่มต้นที่พี่ออฟกับคุณบีบีก่อนเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตถามนะพี่ออฟครับกับโปรเจกต์นี้เนี่ยมีความตั้งใจยังไงฮะถึงได้เลือกเรื่องราวของปอบมานำเสนอให้กับเราทุกคนได้รับชมกันครับ
ก็ได้รับโปรเจกต์ให้ทำภาพยนตร์ผีสักเรื่องหนึ่ง
ครับ
เราก็ research ดูว่า ผีในเมืองไทยมีผีอะไรบ้างโอ้โหเยอะมาก
ถ้าพี่ออฟบอกว่าในเมืองไทยนี่รวม4ภาคก็คือเยอะมากๆเลยนะฮะ
เยอะมากครับ
แล้วก็ต้องมาแคบเข้ามาอีกที่ภาคอีสานเลยครับ
เยอะมาก ครับทีนี้เราเลือก อีสาน
ครับผม
แล้วก็มาลงที่ปอบก็คิดเรื่อง แต่พอดีทีมงาน ที่ นั่งคิดเรื่องด้วยกันนะเขาได้
ครับ
ไปเจอคำว่าห่าก้อม
อืม
น่าสนใจนะชื่อแต่ว่ามันแปลว่าอะไร
ครับ
ปรากฏว่าแปลว่าพญาปอบ
อืม
ก็เลยทำเรื่องนี้ขึ้นมาเข้าทางเลยเข้าทาง
ครับ คิดว่าปอบสุดๆแล้วยังมีพญาปอบ
ครับ
ยังมีปอบที่เป็นเหนือกว่าปอบอีกเหรอฮะ
ครับ
โอ้โหเรียกว่าน่าสนใจมากครับคุณบีบีครับอยากให้ช่วยเสริมเลยครับว่าทำไมถึงได้หยิบยกเอาเรื่องของปอบนะฮะมานำเสนอในครั้งนี้ครับ
ก็ได้โจทย์มาจากคุณพ่อก่อนพอ
ครับ
เล่าพล็อตขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกสนใจแล้วก็พอเราสอดแทรก เขาเรียกว่าอะไรข้อความ อีกนิดในหนังอะค่ะที่มากกว่าเป็นหนังผีเนี่ยก็ทำการบ้านกันหนักมากในเรื่องของบทต่างๆด้วยในการที่จะเล่าเรื่องในการที่ใช้
ครับ
dialogue แล้วก็เลือกนักแสดงออกมาให้ ไม่มีภาพจำด้วยอะค่ะก็คือทุกคนจะดูเป็นชาวบ้านดูเป็นคนมนุษย์ธรรมดาที่เราทุกคนสามารถเจอได้ในสังคมเนี้ยค่ะ
ครับ ก็คืออยากให้นักแสดงที่มาแสดงในเรื่องนี้เนี่ย เป็นเหมือนคนทั่วๆไปเป็นเหมือนชาวบ้านถึงแม้ว่าอาจจะเคยผ่านสื่อต่างๆมายังไงก็ต้องมาปรับให้ดูเป็นคนทั่วๆไปด้วยแล้วการหาข้อมูลของ ห่าก้อมที่จะเอามาทำเป็นหนังเนี่ยฮะยากไหมฮะ
คือคอนเซปต์ที่วางกับคุณพ่อไว้อะค่ะก็คือเหมือนมนุษย์นี่แหละที่น่ากลัวกว่า
ครับ
ผี เหมือนกันทุกคนเลยก็คือตรงประเด็นตรงที่ว่าพอเราไปศึกษาข้อมูลเรื่องห่าก้อมเนี่ยก็คือเหมือนเป็นเรื่องของกิเลสมนุษย์ด้วยในการที่ทำไปแล้วเนี่ยกิเลสมันย้อนกลับเข้ามาหาตัวจนกลายเป็นคำว่าห่าก้อม
อืม อ๋อก็คือเรามีแนวความคิดแบบนี้นั่นเองนะฮะโอ้ได้ฟังแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะติดตามอยากจะเห็นแล้วนะฮะว่าเรื่องราวที่จะนำมาตีแผ่เกี่ยวกับเรื่องราวของผีของชาวอีสานเกี่ยวกับความเชื่อของพี่น้องชาวอีสานเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะอยากให้พี่อ๊อฟกับคุณบีบีครับได้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าผีร้ายที่กัดกินสังคมไทยแบบขุดรากความเชื่ออย่างตรงไปตรงมาเนี่ย
ค่ะ
สำหรับข้อความนี้มันคือยังไงฮะ ผีร้ายที่กัดกิน สังคม แบบขุดรากอย่างตรงไปตรงมาพี่ออฟครับช่วยขยายความสำหรับบทนี้หน่อยฮะ
สังคมไทย
ครับ
ก็เรื่องของสังคมไทยนี่แหละ
ฮะ
ทุกคนมีสิทธิ์ที่เป็นปอบ สังคมที่เราอยู่ มันเป็นสังคมของคนหรือสังคมของปอบ
ครับ
แล้วอยู่นานๆก็ระวังจะปอบ
อืม คมมากเลยนะครับก็คือปอบก็คือสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดี
ครับ
ทุกคนสามารถที่จะ
เป็นได้
เป็นได้
ถ้าไม่มีสติ ถ้าไม่มีขาดสติก็เรียบร้อย
ครับ คุณบีมีอะไรจะเสริมไหมครับ
เช่นกันเลยค่ะ
เหมือนกันเลย
คอนเซปต์เดียวกันค่ะ
ครับผมโอ้โหต้องบอกว่าเป็นคอนเซปต์ที่ค่อนข้างคมแล้วก็ตรงประเด็นแล้วก็ทำให้เรานึกภาพออกเลยนะฮะเป็นการเปรียบเทียบที่เอาปอบเนี่ยพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีสิ่งชั่วร้ายนะฮะมาพูดถึงกับ ในสังคมนั่นเองนะครับเอาละมาพูดคุยกับทางด้านของนักแสดงกันบ้างนะครับสำหรับนักแสดงที่ เป็นนักแสดงนำเป็นตัวเด่นอีกคนหนึ่งเลยนั่นก็คือพี่จิ๋มนั่นเองนะฮะสวัสดีพี่จิ๋มนะครับพี่จิ๋มกุลกนิษฐ์นะครับขออนุญาตเรียกพี่จิ๋มแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
พี่จิ๋มครับในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นปอบยายทอนอยากให้เล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมครับว่าปอบยายทอนเนี่ยครับแตกต่างจากปอบที่เราเคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินในสื่อต่างๆในภาพยนตร์ต่างๆยังไงบ้างฮะ
คือจริงๆยายพรเนี่ยค่ะ ถ้าพูดกันตามตรงคือเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง
ครับ อืม
แต่ บางครั้งสิ่ง ที่สังคมมอง เขามองว่ายายพรเนี่ยเป็นปอบ
ครับ
แต่ความจริงเป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเวลาคนเป็นปอบเนี่ยเขาจะไม่รู้ตัวว่าเป็นปอบ
อืม ครับ
นะคะแต่ว่าในแง่การกำกับของพี่ออฟเนี่ยเราจะรู้สึกว่าพี่ออฟ ให้เราเป็น มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นไปตามกระแสสังคมรอบตัว แล้วเราไม่มีสิทธิ์ที่จะ โต้แย้งโดยฐานะทางสังคมของเรา
อ๋อก็คือปอบในยะหนึ่งก็เหมือนเขาให้เหมือนเป็นเอาฉายาเข้าไปใส่เอาคำนิยามจำกัดความเข้าไปใส่กับคนที่ชื่อยายพรก็เลยกลายเป็นปอบยายพร
แต่ว่าจะเป็นจริงหรือไม่ต้องดูนะ
อันนั้นต้องไปดูเองนะเราจะไม่บอกเดี๋ยวเราจะไม่
ค่ะใช่ค่ะ
spoil นะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ต้องเข้าไปดูเองเดี๋ยวจะรู้หมดนะครับแล้วการมารับบทบาทเป็นปอบเนี่ยฮะโอ้โหแสดงเป็นคนปกติทั่วไปแสดงหลายๆอารมณ์ก็ว่ายากแล้วเป็นปอบถ้าใครที่ดูจากตัวอย่างหนังเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าโอ้โห คนที่แสดงได้นี่ต้องเก่งมากๆสำหรับพี่จิมเองเป็นยังไงบ้างฮะความยากความท้าทายสำหรับบทนี้ฮะ
คือความยากอะเนื้อบท
ครับ
ยากอยู่แล้วแต่ว่าด้วยการบรีฟของผู้กำกับแล้วก็น้องบีบีซึ่งเป็น produce เนี่ยคุยกันตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนที่ถ่าย ลงนู่นนั่นนี่ค่ะ เราก็รู้สึกซึมซับไปเรื่อยๆแต่ด้วย ต้องกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ที่ให้ วิชาความรู้มา
ครับ
และประกอบกับผู้กำกับที่คอยมา เสริมให้เราตลอดเวลานี่ แต่เรื่องนี้บอกตรงๆว่า ครบทุกอย่าง เรียกว่าสุดๆในแง่ของการแสดงเพราะว่าหนึ่งดราม่าลึก แล้วก็พูดน้อยแต่สิ่งที่เราพูดเนี่ย มันอธิบายข้างในเราหมดเลยหรือเราไม่ได้พูดแต่การที่เรา มองคนที่กระทำกับเราเนี่ยเราสามารถ ทำให้คนเข้าใจได้แต่ว่า ไม่ว่าเราจะพูดหรือไม่พูดเนี่ย เราจะรู้สึกว่า ไม่พูดจะสำคัญกว่าเพราะไม่มีใครฟัง
อืม ครับ ก็คือเป็นการแสดงที่ใส่แบบจัดเต็มเลยสำหรับพี่จิมในครั้งนี้
ใช่ค่ะ
ก็คือตั้งใจมากนะฮะต้องคอยติดตามนะฮะสำหรับบทบาทของปอบยายพรจากพี่จิมนั่นเองนะฮะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันที่ท่านต่อมานะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความตื่นเต้นนะฮะที่เชื่อว่าหลายๆคนเองก็คงจะรอคอยอยู่เช่นเดียวกันกับการหวนคืนสู่จอเงินนะฮะของพี่เปิ้ลชไมพรนะครับ
ค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนเคยเห็นพี่เปิ้ลเนี่ยทางละครอยู่แล้วหรือว่าย้อนกลับไปสมัยก่อนเนี่ยก็แสดงภาพยนตร์ค่อนข้างบ่อยเลยสำหรับพี่เปิ้ลเอง
สมัยวัยละอ่อนค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็ยังละอ่อนอยู่นะพี่เปิ้ลนะครับ
ขอบคุณมากค่ะรีบรับค่ะ
<laughs> ครับผมพี่เปิ้ลครับสำหรับการกลับมาแสดงในครั้งนี้กับภาพยนตร์เรื่องห่าก้อมเนี่ยฮะเห็นว่าพี่เปิ้ลเองเนี่ยต้องแสดงแบบหลากหลายอารมณ์มากเป็นยังไงบ้างครับยากง่ายท้าทายยังไงบ้างฮะกับเรื่องนี้ครับ ดูจากหน้าแล้ว
ก็กังวลเหมือนกันค่ะเพราะว่า
ครับ
คือบางอารมณ์เราก็ต้องเป็นแม่ ของน้อง
ครับ
ที่แบบ คือเอาแบบว่าตามมุมมองของเปิ้ลคือแบบ ซึ่งจะต้องสะท้อนให้คนดูได้เห็นว่า แม่พ่อที่อยู่ต่างจังหวัดและรอคอยลูกกลับมา
ครับ
จากการไปทำงานที่ต่างที่ต่างถิ่น เปิ้ลว่าหลายๆคนที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่บ้านนอกอะเนาะตามต่างจังหวัดเขาจะอย่างเงี้ยเขาจะคิดถึงลูกหลาน
ครับ
แล้วพอเขากลับมาเราจะรู้สึกแบบดีใจแต่การดีใจของเราจะเป็นยังไง ถูกไหมคะ เออ แล้วพอเขามาอยู่กับเรา เราจะแสดงออกยังไงอารมณ์ต้องเป็นแบบไหน ค่ะ แล้ว พอ มีหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะดีหรือจะแบบ จะทุกข์จะร้อนอะไรอ่ะอารมณ์มันก็ต้องเปลี่ยน
ครับ
อ่าฮะ ก็เลยบอกว่า โอเคเราพยายามต้องทำให้เต็มที่
ครับ
ก็ดีที่ มีพี่ออฟมีบีบีแล้วก็มีพี่ๆช่วยกันค่ะ
ฟังจากที่พี่เปิ้ลเล่าได้ซีนอารมณ์น่าจะเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะฮะบิวยากไหมครับ
อุ้ยสู้แม่ไม่ได้ค่ะแม่เยอะกว่า <laughs>
<laughs> ไม่ได้เหรอ โอ้โห ครับ
แต่พอได้มาสัมผัสถึงบทน้อยที่เล่นนะคะ เรามีความรู้สึกว่า เราได้กลับมาอยู่ในอารมณ์ที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัด
ครับ
ได้กลับบ้านได้มาสัมผัสวัฒนธรรม ที่เราแบบคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรให้มันเต็มที่มากกว่าเดิมที่เราจะต้องทำแล้วก็สื่อยังไงให้ออกมาให้คนดูได้ดู
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ทิ้งไว้ให้ทุกคนได้ฝากติดตามไว้ประมาณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวได้เจอ
ใช่ใช่ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นก็ได้
ครับ
แต่จะเห็นยังไงก็แล้วแต่คุณจะดู
นี่นะฮะเพราะผ่านทางตัวอย่างเนี่ยเห็นนิดนึงโอ้โหเป็นซีนอารมณ์ที่แบบเฮ้ยพี่เปิ้ลมาในซีนอารมณ์อีกแล้ว
ค่ะ
<laughs> ครับผมเอาไปกันที่ หนุ่มหล่อของเราบ้างฮะม่อนครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เห็นบอกว่าในเรื่องเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญเลยที่จะพาคุณผู้ชมพาทุกๆคนที่ได้ดูเรื่องห่าก้อมเนี่ย ไปตามล่าหาความจริงไปตามล่าหาปอบนะครับอยากให้ช่วยเล่าให้กับทุกคนได้ฟังหน่อยเอาแบบไม่ spoil นะเอาแบบทิ้งความมึนงงความจังงังเอาไว้ให้กับทุกคนไปดูต่อเอง เล่ายังไงก็ได้ให้ spoil ทุกคนจับตามองอยู่ <laughs> พี่ออฟและพี่แดงจับตามองอยู่ <laughs> เป็นยังไงฮะสำหรับบทนี้
ก็ สำหรับบทแบงค์นะครับก็เป็นอะไรที่
ครับ
ค่อนข้างที่จะ based on ชีวิตจริง นะ
อืม
ด้วยความที่ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดเป็นคน
ครับ
ในชนบทนะครับผมก็จะมีความเชื่อเรื่องของ ผี
อืม
ใช่ครับ มีหลายแบบประเภทเลยอะไรอย่างเงี้ย
เคยเห็นเหมือนกันใช่ไหม
ก็มีประสบการณ์
ที่แบบเอาหุ่นไล่กาไปแขวนหน้าบ้าน
ใช่ครับ อ่ะ <laughs> ประสบการณ์จริงก็เคยเจอครับก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ
อ๋อ อ๋อ
เหมือนเราเคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วเราได้ มาแสดงในบทแบงค์อะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่า มันจะมีความ เข้าถึงใช่ครับ แล้วก็ เนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ ผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะฮะก็เดี๋ยวรอไปชมพร้อมกันดีกว่านะ
<laughs> ยังไม่ทันเข้าเรื่องอะไรเลย <laughs> ไปดูเองละกันอย่างนี้เนาะ โอเคครับผมมากันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อของเรากันบ้างนะฮะเห็นมาว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนนะฮะว่าเราดำเนินเรื่องเป็นภาษาอีสานเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เพื่อคนอีสานเลยนะครับสำหรับลอตโต้เองเห็นในเรื่องเนี่ยพูดอีสานได้คล่องปรือเลยฮะเป็นคนบ้านใดจังหวัดใดครับ
เป็นคนจังหวัดขอนแก่นครับ
เป็นคนจังหวัดขอนแก่นว่าแบบขอนแก่นได้อยู่บ่ครับ
เว้าได้จักหน่อยครับ
ว่าจักน้อยอยู่บ่ครับทักทายพี่น้องโคราชเป็นภาษาขอนแก่นดูครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องโคราชครับ
เชื่อแล้วเป็นคนขอนแก่นนะฮะ แล้วสำหรับบทบาทในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับเรารับบทเป็นอะไรนะ
ผมก็รับบทเป็นวิเชียรครับ
วิเชียรเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องนี้ครับ
เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่บ้านนะครับคอยจัดแจงปัญหาแก้ไขปัญหาให้กับหมู่บ้านครับ
ครับ
แล้วก็ทำการบ้านเกี่ยวกับบทก็ ไอ้ลูกผู้ใหญ่บ้านเป็นยังไงต้องมีความคิดแก้ปัญหายังไงแล้วก็ ไปศึกษาแบบตาม YouTube ตามใน Google ครับแล้วก็มีเรียนกับครูจิมด้วยครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ให้การแสดงว่า
ครับ
เราต้องแบบตีตัวละครออกมาอย่างนี้ให้แบบ คนเชื่อว่าเราเป็นผู้ใหญ่บ้านจริงๆครับแล้วก็สามารถ จัดการปัญหาในหมู่บ้านนี้ให้ได้ครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับผมยากไหมครับกับการแสดงภาพยนตร์ครั้งนี้ครับ
สำหรับผมก็ยากมากครับเพราะว่าก็ไม่เคยได้สัมผัส
ครับ
การแสดงหนังอะไรอย่างนี้มาก่อนครับ
แล้วยิ่งเป็นหนังผีด้วยเนาะ
ใช่ครับยาก
แถวขอนแก่นมีอยู่บ่ครับผีปอบผีแม่หม้ายผีเอียงสิมีอยู่บ่ครับ
ขอนแก่นกันหน้ากันซิมีอยู่ครับ แต่ผมบ่เคยพ้อ
บ่เคยพอบ่ครับ
ครับ
โอเคครับนะนี่ก็คืออีกหนึ่งนักแสดงของเรานั่นเองนะครับเอาละด้วยความที่หนังเรื่องนี้นะเป็นหนังผีต้องบอกว่าเป็นผีที่ขึ้นชื่อเรื่องของความหลอนความเฮี้ยนด้วย แล้วระหว่างการถ่ายทำเนี่ยฮะมีใครเจอประสบการณ์พิเศษประสบการณ์หลอนหรือว่าเรื่องราวที่อาจจะไม่ใช่เรื่องความหลอนก็ได้เป็นเรื่องของความประทับใจบ้างไหมฮะมีนักแสดงท่านไหนที่อยากจะพอเล่าให้เราฟังได้ไหมครับพี่จิ๋มเลยเหรอครับคุณบีบีผายมือไปหาพี่จิ๋มใช่ไหมฮะ หรือผายมือกระเด้งไปทางไหนฮะของพี่จิ๋มเลยพี่จิ๋มครับในกองถ่ายนี้เจออะไรบ้างฮะ
คือตอนถ่ายเนี่ยไม่ได้เจอค่ะแต่
ครับ
มักจะมีความรู้สึกตอนขับรถคนเดียวกลับบ้าน
อืม
คือเราจะรู้สึกว่าเหมือนกับมี คลื่นกระแสบางอย่าง
ครับ
เพราะเรา ดึกทุกคืนเช้าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ จะอินไงพอจะอินแล้วก็จะพูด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 เนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกว่าเขาน่าจะได้ยินอ่ะ
เหมือนว่าเรายังไม่ได้ถอดคราบของนักแสดงคนนั้นออกไปตัวแสดงเราคนนั้นออกไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ถามว่ากลัวไหมกลัว
ปกติเป็นคนกลัวผีไหมฮะ
กลัวที่สุด
โอ้ย
แต่ เวลาเราอยู่ใน character
ครับ
อยู่กับพี่ออฟอยู่กับทีมงานเนี่ย เรารู้สึกนะว่ามันมีกระแสบางอย่างที่วนเวียนอยู่รอบตัวเรา เพราะเราไปพูดถึงบ่อยๆไปสะกิดอะ
ครับ
แล้วคลื่นแบบนี้สัญญาณแบบเนี้ยเขารับเราได้
อืม
แต่ถามว่า อยู่นั้นองค์ลงแล้ว
แล้วได้มีการพกของขลังหรือว่าบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะเข้าบทนั้นๆไหมฮะ
ไม่ตื่นเต้นละ ใช่อะคือในรถนี่เต็มเลยรอบ
<laughs> ช่วยคุ้มครองก่อนนะลูกมาแสดงนะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วพี่เปิ้ลล่ะครับมีประสบการณ์อะไรในกองถ่ายบ้างไหมฮะจะเป็นประสบการณ์พิเศษประสบการณ์หรือว่าเรื่องราวประทับใจอะไรมีไหมฮะ
เปิ้ลไม่ค่อยเจอประสบการณ์หลอนๆค่ะเพราะปกติจะหลอนตัวเอง
ปกติกลัวผีไหมฮะพี่เปิ้ลฮะ
<laughs> กลัวค่ะแต่ชอบฟัง
<laughs> ชอบฟังด้วย
ใช่ใช่เพราะว่า
เขาบอกว่าคนที่กลัวเนี่ยยิ่งจะชอบฟังชอบดูอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็มาคิดต่อคิดตามเอง
ใช่ใช่แต่ว่าเรื่องปอบเรื่องผีแม่ม่ายอะไรอย่างเงี้ยคือเราอะได้ฟังมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเพราะตอนที่เราอยู่ต่างจังหวัดอะเราจะได้ยิน
อืม ครับ
แล้ว พอเรื่องผีแม่ม่ายนี่เราก็จะแบบพอได้แบบประสบการณ์แบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยตอนเด็กๆบอกโอ้แม่ตะเราก็อยู่หมู่บ้านเล็กๆเนาะเขาก็จะบอกอ่ะผีแม่ม่ายอ่ะลูกเด็กเล็กแดงอยู่ในบ้านนะอย่าออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับต้องเอาแบบว่าป้ายมาเขียนหน้าบ้านว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชายอย่างนี้
ใช่ทาเล็บแดงปากแดงกันซ่า
<laughs> โอ้ยเหมือนกันเลยฮะ
ดีนะไม่ฟันแดงด้วยอ่า
<laughs>
ฟันมันเหมือนกับว่ามันคือเรื่องราวที่เราแบบเคยสัมผัสมาแต่ว่าอยู่
ครับ
ถ้าถามเปิ้ลเปิ้ลมีความประทับใจในกอง
ครับเรื่องอะไรครับผม
ในกองประทับใจในทุกๆคนในความตั้งใจในการทำงาน
ครับ
ทั้งพี่ออฟบีบีแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังเบื้องหน้าค่ะ แล้วก็ นอกจากตั้งใจทำเรื่องห่าก้อมให้เพื่อนๆได้ดูแล้วคือแบบ กองนี้ดูแลดีมากขอบคุณนะคะ
ครับนี่ก็เป็นความประทับใจส่วนตัวของพี่เปิ้ลเองเลยนะฮะแล้วสองหนุ่มล่ะครับทางด้านนู้นมีประสบการณ์อะไรที่อยากจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังไหมฮะ
ใช่
<laughs> ให้กับทุกคนได้รับฟังไหมครับประสบการณ์หลอนประสบการณ์พิเศษเรื่องราวประทับใจ โตครับว่าไงครับ
สำหรับประสบการณ์หลอนนะครับก็ น่าจะเป็นที่ location ในการถ่ายมั้งครับเพราะว่า
ครับ
location แบบ มันแบบมันใช่ครับมันเหมือนจริงมากเลยครับ
มันแบบยังไงฮะสมบุกสมบันในป่าในเขาใน
ใช่มันก็ ในเขาในป่าใช่เลยครับ
แสดงว่าตอนอยู่ขอนแก่นไม่เคยได้ไปสัมผัสประมาณนั้นเลย
ไม่เคยครับแล้วคราวนี้ มันถ่ายตอนกลางคืนครับผมตีสองตีสามเนี่ยผมก็เริ่มกลัวแล้ว <laughs> ใช่ครับ
เราก็คิดภาพตามเนาะ จะมีโผล่มาตามแบบพุ่มมงสุมพุ่มไม้บ้างไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้ว ถ่ายไปถ่ายมาหันไปเจอคุณจิ๋มก็
<laughs> เดี๋ยวแสดงด้วยกัน
ตกใจเลย
<laughs> ตกใจอ๋อก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเนาะในกองแล้วม่อนล่ะครับผมมีเรื่องราวอะไรในกองอยากจะเล่าสู่กันฟังไหมฮะ
ผมไม่มีเรื่องแบบ หลอนหรือเรื่องน่ากลัวอะไรครับก็ผมมีแต่เรื่องดีๆที่จะบอกก็คือผมโดยที่เป็นนักแสดงใหม่อะไรเงี้ยครับก็เข้ามาก็ยังอาจจะแบบ
ครับ
มีอะไรที่ต้องเรียนรู้หลายอย่างแต่ว่าก็มีแม่จิ๋มครับขอบคุณแม่จิ๋มมากที่สอนการแสดงผมครับแล้วก็เวลาอยู่ในกองอะไรเงี้ยก็จะช่วยแบบ ช่วยแนะนำนะอย่างเราแสดงเป็นภาษาอีสานเราพูดภาษาอีสานใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะมีบางคำที่แม่ไม่เข้าใจแม่ก็จะถามเราเหมือนเราก็ได้จะได้แชร์กันอะไรเงี้ยเหมือนแม่ช่วยสอนผมผมก็ได้ช่วยสอนแม่แบบภาษาอีสานเนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้มันประทับใจมากๆครับผม
ครับก็เป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะเนาะในกองนะครับเอาละครับมาทางด้านของพี่ออฟกันบ้างครับพี่ออฟครับได้ข่าวมาว่าภาพยนตร์เรื่องห่าก้อมเนี่ยฮะเราได้ไป
ใช่ ใช่
เผยโฉมที่เทศกาลเมืองคานมาแล้วด้วยรวมไปถึงอีกหลายประเทศเลยแล้วก็ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติเป็นอย่างมากพี่ออฟคิดว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติดึงดูดหรือว่าสนใจเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยโดยเฉพาะหนังผีแบบนี้ฮะ
สิ่งแรกนะครับที่ฝรั่งเห็นนะ
ครับ
หรือต่างชาติเห็นนะ โปสเตอร์ ลูกตานั่นแหละ โปสเตอร์ลูกตาตา คุณจิ๋ม เราถ่ายโปสเตอร์ไปฝรั่งเห็นหรือว่าลูกค้าเห็น ชาวต่างชาติ สนใจ
ครับ
นั่นแหละคือจุดที่เขาเดินเข้ามาในบูธแล้วก็มานั่งคุยกับฝ่ายขายต่างประเทศ พอ เนื้อหาของเรื่อง
ฮะ
เขาก็ จะจดปากกากันเลย
ครับ
เซ็นเลย MOU
โอ้ คือได้มีความร่วมมือกันเลยแสดงว่าหนังไทยโดยเฉพาะหนังผีเนี่ยมีความดึงดูดผมเชื่อว่าคือฝรั่งเนี่ยน่าจะมี type ของผีไม่เยอะเท่าเรา
มีแค่ซอมบี้มีแค่อะไรนะ
แดคูล่าแวมไพร์อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ได้ไหมแค่นั้นครับ
ครับ
ของเราก็หางกระสือผีกองกอยผี
อุ้ยเยอะถ้ารวมสี่ภาคนี่คือนับเป็นร้อยแล้วพี่อ๊อฟ
ฟางโฮ
ครับก็เลยทำเป็นให้เป็นที่จับตามองแล้วก็สนใจของต่างชาติ
ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทย
ครับ
ครับ
เพราะว่านี่คือผีของไทยโดยเฉพาะผีในส่วนภูมิภาคด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าสนใจของต่างชาติเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็กลับมาที่นักแสดงกันอีกครั้งหนึ่งครับผมทราบมาว่าครั้งนี้เนี่ยแต่ละคนก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในการได้มาร่วมงานนะฮะกับทั้งพี่อ๊อฟเองแล้วก็คุณบีบีด้วยอยากจะทราบถึงความรู้สึกในการได้มาร่วมแสดงภาพยนตร์ครั้งนี้แล้วก็ได้มาร่วมงานกับผู้กำกับคนเก่งแล้วก็ produce คนนี้เลยฮะ พี่จิมก่อนเลยครับเชิญครับ
ก่อนอื่นนะคะ ต้อง กราบ พี่ออฟแล้วก็ขอบคุณบีบีมากๆที่ เสนอบทแบบนี้มาให้ ซึ่ง ในชีวิตการแสดงอ่ะ พอเราอายุเยอะๆเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้เล่นบทที่แข็งแรงและดีแบบนี้ แสดงความสามารถทุกวินาทีที่อยู่หน้ากล้อง เราภูมิใจมากๆค่ะ เพราะว่า มันเป็น ประวัติศาสตร์ของตัวเองที่ การที่เราจะเป็นนักแสดงเนี่ยเราจะต้องมี ภาพจารึกไว้ให้คนรุ่นหลังดูว่าการแสดงคืออะไร ต้องขอบคุณมากๆที่ หยิบยื่นสิ่งนี้มาให้เป็นเหมือนเป็นตำราฉบับหนึ่งให้เด็กรุ่นหลังได้ดูค่ะ ไม่ใช่ว่าตัวเองเล่นดีแต่บทดี จังหวะโอกาสดีแล้วเราก็ได้เข้ามา
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่เปิ้ลล่ะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นเหมือนแม่จิ๋มนะคะต้องขอบคุณพี่ออฟแล้วก็บีบีนะคะที่ให้เปิ้ลเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ของห่าก้อม
ครับ
นะคะและทำให้เปิ้ลได้รู้ว่าห่าก้อมคืออะไร เพราะเราไม่รู้จริงๆค่ะนะคะแล้วก็ ให้เปิ้ลได้ เล่นบท ที่เปิ้ล น่าจะยังไม่เคยเล่น ได้หยิบยื่นโอกาสนี้ให้กับให้เปิ้ลได้เล่นแล้วก็ได้สอนวิชาเล็กๆน้อยๆเยอะๆให้กับเปิ้ลด้วยนะคะและทำให้เปิ้ล
ครับ
รู้สึกว่าตัวเองก็ได้กลับบ้านเหมือนกัน กับห่าก้อมเรื่องนี้
ครับผมครับขอบคุณพี่เปิ้ลครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับม่อนล่ะครับความรู้สึกครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมก็ <coughs> ขอบคุณพ่อออฟนะครับขอบคุณพี่บีบีคุณแม่แดงครับผม <laughs> ที่ให้โอกาสผมนะครับ ผมไม่คิดว่าเด็กคนหนึ่งที่ จากเป็นนักร้องอะไรเงี้ยจะได้มา ทำอะไรที่ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับ
ครับ
คือผมก็จะบอกกับตัวเองว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตรงนี้นะครับหรือว่าไม่คว้าโอกาสที่ได้มาณตอนเนี้ยพอเวลาผ่านไปเนี่ย ผมจะไม่มีโอกาสได้ทำมันอีกผมจะรู้สึกแบบเสียดายมากนะครับผมก็เลยเลือกที่จะทำนะครับ เราก็เลยแบบอยากให้โอกาสตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำนะครับในสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำ นะเป็นอะไรที่ท้าทายมากครับแล้วก็ผมก็ได้ รับอะไรใหม่ๆนะครับ เปิดโลกอะไรแบบมากมายเลยครับกับภาพยนตร์เรื่องห่าก้อมครับ
ครับพี่อ๊อฟครับว่าไงครับ
ขยันมากครับ เขา เราเปิดคลาสที่ ออฟฟิศผม
ครับพี่อ๊อฟ
อยู่ที่กรุงเทพ
ฮะ
ไอมอนขับรถมาจาก บ้านมัน มาเรียน ถือว่า มานะมาก ต้องขอบคุณจริง นะสำหรับความ มานะของน้องเขา
ครับ ก็ถือว่าน้องก็มีความตั้งใจ
ครับ
นะฮะเอาใจใส่กับบทบาทที่ได้รับด้วยนะครับออโต้ล่ะครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ รู้สึกว่า ขอบคุณมากๆเลยครับไม่รู้จะพูดคำไหนครับว่า ขอบคุณพี่ออฟนะครับขอบคุณพี่บีนะครับขอบคุณพี่แดงครับผมที่มอบโอกาสให้เล่นบทเป็นวิเชียรนะครับก็เป็นบทที่ท้าทายมากครับแล้วก็เป็นบทที่เปิดโอกาสให้ผมได้ โชว์ศักยภาพในตัวเองด้วยครับเป็นบทที่ท้าทายมากครับขอบคุณครับ
ครับและนี่ก็คือความรู้สึกของนักแสดงนะครับพี่อ๊อฟครับแล้วก็คุณบีบีด้วยนะฮะอยากให้พูดถึงหน่อยครับว่าสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังจะเข้าไปรับชมห่าก้อมเนี่ยฮะเขาจะได้รับอะไรกลับไปบ้างแล้วก็ช่วยฝากภาพยนตร์ห่าก้อมของเราด้วยครับเชิญเลยครับพี่อ๊อฟครับ
สิ่งแรกคือ การทำ ภาพยนตร์นะฮะ
ครับ
สิ่งแรกที่เราหวังคือ ความบันเทิง สนุกแน่ หลอนแน่หลอกแน่ แต่ สิ่งที่แฝงอยู่ใน เนื้อหาของ ภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
มี หาให้เจอและถ้านำมาไปใช้ ในชีวิตของเราได้ก็คือเป้าหมายสูงสุดของภาพยนตร์หนึ่งเรื่องครับ
ครับ คุณบีบีแล้วครับผม
ก็เช่นกันค่ะสิ่งแรกก็น่าจะเป็นความบันเทิงเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ทางทีม production อยากจะมอบให้ก็เป็นสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ในเนื้อเรื่องแล้วก็ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็ขอให้ดูแล้วสะท้อน กับตัวเองด้วยแล้วก็สามารถที่จะเผยแพร่ให้กับคนอื่นได้ด้วยค่ะก็เป็นข้อคิด
ครับ
เล็กๆน้อยๆจากหนังเรื่องห่าก้อมค่ะ
ครับบันเทิงแน่หลอนแน่ได้ข้อคิดแน่นอนนะฮะหาให้เจอนะฮะสำหรับแง่คิดดีๆจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับอ่ะเดี๋ยวท้ายสุดท้ายเลยครับผมให้ทางทีมนักแสดงครับได้ฝากสำหรับผลงานห่าก้อมที่ทุกคนเนี่ยตั้งใจจะมาดูในวันนี้หน่อยครับแต่ว่า ไหนๆก็ดำเนินเรื่องเป็นภาษาอีสานแล้วเอาเป็นสำเนียงของตัวเองเลยละกันมาเยือนถิ่นโคราชอยากจะพูดเป็นภาษาโคราชก็ได้นะฮะหรือจะเป็นสำเนียงอีสานสำเนียงไหนที่เราถนัดได้เลยฮะอ่ะเชิญพี่จิ๋มเลยครับผมฝากเรื่องห่าก้อมกับพี่น้องชาวอีสานเลยครับ จักน้อยก็ได้ครับจักเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับ
มาเบิ้งกันมาเบิ้งนำเด้อ ห่าก้อมทุกโรงภาพยนตร์เด้อ
นะครับพี่เปิ้ลล่ะครับ ช่วยฝากเชิญชวนหน่อยฮะ
กลัวสำเนียงไม่ได้พี่
อุ้ยต้องได้สิครับพี่เปิ้ลฮะขนาดนี้แล้ว
ฝากเรื่องห่าก้อมได้เด้อจ้าเพราะว่าพวกเฮา ทางพี่ออฟบีบีแล้วก็ ทีมนักแสดงผู้กำกับทีมงานทุกคนตั้งใจที่อยากจะเฮ็ดออกมาให้พวกเฮาได้เบิ่งได้เรียนรู้วัฒนธรรมอีก แบบหนึ่งของคนภาคอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะแล้วก็ นอกจากความบันเทิงแล้วก็มีความรู้ การเรียนรู้คน สิว่าสิเรียนรู้คนจั่งใดจะสนุกจั่งใดก็ต้องไปเบิ่งกันเด้อจ้ะทุกโรงภาพยนตร์ 19 มิถุนายนนี้เด้อ
ครับขอบคุณพี่เปิ้ลหลายๆครับ
ฝากนำเด้อจ้า
น้องม่อนครับเอาเลยครับ ยาวเลย
ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับไป อย่าลืมไปเบิ่งห่าก้อมครับผม ถ้าอยากรู้ว่าห่าก้อมมันคืออีหยังนะครับ เพราะว่าผมกับบ่ฮู้คือกันว่ามันคืออีหยัง <laughs> นะครับผม ตอนนี้ก็ เบิ่งได้นะครับผมนะครับห่าก้อมอย่าลืมไปเบิ่งครับแค่นี้นะครับ
ครับลอตโต้ล่ะครับฝากนะครับสำหรับ พี่น้องชาวอีสาน
ครับก็ฝากภาพยนตร์ห่าก้อมนำด้วยครับเป็นภาพยนตร์ที่ ผู้ทุกคนเนี่ยตั้งใจที่จะเฮ็ดออกมาให้ดีที่สุดครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับผมและนี่ก็คือนะฮะทีมนักแสดงและผู้กำกับนะรวมไปถึงโปรดิวเซอร์จากภาพยนตร์เรื่องห่าก้อม The Darkness of the Soul ครับภาพยนตร์เพื่อพี่น้องชาวอีสานอย่างแท้จริงขอเสียงปรบมือด้วยครับ